นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีติดตามการปักหมุดเด็กพิการเข้ารับการศึกษาค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการบันทึกข้อมูลนักเรียนพิการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือปักหมุดเด็กพิการโดยดูการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของห้องเรียนภายในศูนย์ที่มีทั้งฝ่ายแรกรับและเตรียมความพร้อมและดูห้องเสริมพัฒนาการอาทิกิจกรรมบำบัดกายภาพบำบัดและนันทนาการ นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กหญิงพิชยาภักดิ์บุญช่วยซึ่งพิการซ้อนและเด็กชายวิจิตรชัยเดชเพิ่มที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาซึ่งทั้งสองคนเป็นนักเรียนรับบริการที่บ้านตามโครงการปักหมุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าจากการติดตามพบว่านักเรียนของศูนย์ได้รับการปักหมุดครูมีความเข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากการทำงานของระบบมีการวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลทั้งนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีมีหน้าที่จัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อมของคนพิการเพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเรียนร่วมและโรงเรียนเฉพาะความพิการซึ่งขณะนี้มีนักเรียนพิการจำนวน สามร้อยสิบสาม คนค่ะ